สวัสดีครับพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้านะครับพระสัญญาประจำวัน ในวันนี้นะครับเรากลับมาพบกัน เป็นวันพฤหัสบดีที่ 29 เมษายน 2021 นะครับ และก็พระสัญญาที่จะ มาแบ่งปันซึ่งกันและกันในวันนี้นะครับเป็นพระสัญญาที่ จะให้เรามีชีวิตที่จำเริญขึ้นเป็นนิจนั่นเป็นคำสัญญาของพระเจ้านะครับเป็นพระสัญญาของพระเจ้าปรากฏอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่ 133 นะครับข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 3 นะครับ แต่ก่อนที่เราจะกลับมาได้ เรียนรู้พระสัญญาของพระเจ้าในวันนี้ด้วยกันนะครับเราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกัน2บทเพลง บทเพลงแรกเวลานี้เราจะถ่อมตัวลงนะครับเป็นการอธิษฐานและก็ต่อด้วยอีกบทเพลงหนึ่งก็คือความรักมั่นคงของพระเจ้าให้เรานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับ
เวลานี้เราจะถ่อม ตัวลงอธิษฐานแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ โปรดทรงชำระให้ใจบริสุทธิ์ อภัยบาปผิดที่ได้ทำ แล้วพระองค์จะทรงฟังคำอ้อนวอนของเราและพระทัยพระองค์จะอยู่ด้วยกับเรา เสมอจะรักษา แผ่นดินของเรา ให้หายเพื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็นนิจ ด้วยใจ ชอกช้ำใจที่อ่อนโรยแรงอธิษฐานแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ โปรดทรงชำระให้ใจบริสุทธิ์ อภัยบาปผิดที่ได้ทำ และพระองค์จะทรงฟังคำอ้อนวอนของเราและพระทัยพระองค์จะอยู่ด้วยกับเรา เสมอจะรักษา แผ่นดินของเรา ให้หายเพื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็นนิจ จะรักษา แผ่นดินของเรา ให้หายเพื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็นนิจ เพื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็นนิจ
ครับและอีกบทเพลงหนึ่งนะครับที่เราจะร้องด้วยกันนะครับเพลงความรักมั่นคงครับ
ความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยยังหยุด พระเมตตาคุณหลั่งลงมาอยู่เสมอ ไม่ทุกเช้าเราในดวงใจซาบซึ้งทุกวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนักพระองค์ทรงความเที่ยงตรง
อีกครั้งหนึ่งครับความรักมั่นคง
ความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยยังหยุด พระเมตตาคุณหลั่งลงมา อยู่เสมอ ไม่ทุกเช้าเราในดวงใจซาบซึ้งทุกวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนักพระองค์ทรงความเที่ยงตรง ไม่ทุกเช้าเราในดวงใจซาบซึ้งทุกวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนักพระองค์ทรงความเที่ยงตรง พระองค์ทรงความเที่ยงตรง
ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ สำหรับเช้าวันนี้ที่พระองค์ทรงโปรดประทานโอกาสที่ข้าหลายจะได้นมัสการพระองค์และ ได้ใคร่ครวญและทบทวนถึงพระสัญญาของพระเจ้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานให้ข้าหลายได้รับการอภัย ในความบกพร่องในการละเมิดหรือการละเลยในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อพระองค์จะทรงฟังคำร้องทูลและเพื่อพระองค์จะทรงโปรดประทานพระพรของพระองค์แก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอบคุณพระเจ้าที่เรารู้ว่าพระเจ้าทรงมีความรักและความรักของพระองค์นั้นเป็นพระเมตตาที่มั่นคง ขอบคุณพระองค์ขอทรงอวยพรพระคำของพระเจ้าที่จะชูใจเราด้วยกันในเช้าวันนี้ อธิษฐานขอพระพรและขอบพระคุณพระองค์ในนามพระเยซูเจ้า อาเมน ครับพี่น้องครับพระสัญญาของพระเจ้าที่เราจะมาแบ่งปันซึ่งกันและกันในวันนี้นะครับที่เราจะเอาใช้ในชีวิตของเราอยู่ในพระธรรมสดุดี133ข้อ1ถึงข้อ3นะครับ พระพรแห่งการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ดูเถิดซึ่งพี่น้องอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ก็เป็นการดีและน่าชื่นใจมากสักเท่าใด เหมือนน้ำมันประเสริฐอยู่บนศีรษะ ไหลอาบลงมาบนหนวดเครา บนหนวดเคราของอาโรนไหลอาบลงมาบนคอเสื้อของท่าน เหมือนน้ำค้างของภูเขาเฮอร์โมนซึ่งตกลงบนเทือกเขาซีโยน เพราะว่าพระเจ้าทรงบังคับบัญชาพระพรที่นั่น คือชีวิตจำเริญเป็นนิจ เราได้พบพระสัญญาของพระเจ้านะครับอยู่ในข้อที่3นะครับ พระสัญญาที่บอกว่า เพราะว่าพระเจ้าทรงบังคับบัญชาพระพรที่นั่น คือชีวิตจำเริญเป็นนิจ นะครับพระสัญญาของพระเจ้าคือพระองค์จะทรงบังคับบัญชาพระพรที่นั่น แล้วก็พระพรนั้นก็คือการที่เรามีชีวิตที่ จำเริญขึ้นนะครับพี่น้อง ก็เป็นที่หนุนใจเราในช่วงที่สถานการณ์ในปัจจุบันซึ่งมีเรื่องยากนะครับทั่วโลกในประเทศแล้วก็ในคริสตจักรและก็พี่น้องของเราด้วยดูเหมือนว่าชีวิตของเรากำลังจะ ทรงอยู่กับที่แล้วก็จะมีปัญหาแล้วก็ถอยหลัง แต่ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระสัญญาของพระเจ้าคือ ที่พระองค์จะให้เรามีชีวิตที่สามารถจำเริญขึ้นนะครับพี่น้อง นั้นพระสัญญาของพระเจ้านี่ก็หนุนใจเรามากเลยนะครับ แต่ว่า ภาพที่เราได้เห็นนะครับ พระพรของพระเจ้าก็อยู่ในข้อที่2มี2ภาพ ภาพที่เป็นพระพรนะครับในข้อที่2ก็คือว่าภาพของการเจิมตั้งนะครับ เหมือนน้ำมันประเสริฐอยู่บนศีรษะ การเจิมตั้งใช่ไหมครับน้ำมันเจิมลงไปบนศีรษะของ อาโรนนะครับไหลมาไหลลงบนหนวดเคราบนคอเสื้อครับภาพการเจิมตั้งและอีกภาพหนึ่งก็เป็นภาพจากธรรมชาตินะครับภาพจากธรรมชาติก็อยู่ในข้อที่3ก็คือภาพของน้ำค้างนะครับที่ บนภูเขาเฮอร์โมนตกลงบนเทือกเขาซีโยนเป็นภาพสองภาพที่เราเห็นว่าเป็น พระพรนะครับทั้งการเจิมตั้งด้วยน้ำมันและก็ภาพของ น้ำค้างนะครับที่ตกลงมาบนภูเขา นะครับแต่ว่าเราได้พบเงื่อนไขด้วยนะครับเงื่อนไขที่จะให้พระพรของพระเจ้า ได้รับพระพรของพระเจ้านะครับพระพรของพระเจ้าจะบังคับบัญชาที่นั่น จะตกลงมานะครับเหมือนน้ำค้าง เงื่อนไขอยู่ในข้อที่1ครับ เงื่อนไขก็คือว่า ดูเถิดซึ่งพี่น้องอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันก็เป็นการดีและน่าชื่นใจมากสักเท่าใด เงื่อนไขแห่งการรับพระพรนะครับพี่น้องก็คือการที่เป็น น้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับการอาศัยอยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไม่ใช่อาศัยอยู่ด้วยกันเฉยๆนะครับแต่ว่าต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และไม่เพียงแต่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแต่มีโอกาสในการที่จะมีความสัมพันธ์หรือว่าอยู่ด้วยกันร่วมกันช่วยกันครับอันนั้นเป็นเงื่อนไขแห่งพระพรของพระเจ้า นั้นความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆใช่ไหมครับในช่วง สถานการณ์ เหตุการณ์ต่างๆในชีวิตของเรานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่มีความยากนะครับก็จะต้องมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเกิดขึ้นเริ่มจากครอบครัวที่มีอันหนึ่งอันเดียวกันคริสตจักรนะครับซึ่งเป็นครอบครัวใหญ่หรือว่าสังคม หรือว่าประเทศชาตินะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะนำมาแบ่งปันซึ่งกันและกันในเช้าวันนี้เป็น พระสัญญา ประจำวันนะครับพระสัญญาที่พระเจ้าจะทรงบังคับบัญชาพระพรของพระองค์ คือชีวิตจำเริญขึ้นเป็นนิจนะครับ และเงื่อนไขในการรับสัญญานั้นก็คือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน พี่น้องครับหัวเรื่องที่เราอยากจะให้เรามีโอกาสได้ใคร่ครวญและก็อธิษฐานต่อพระเจ้าด้วยกันในวันนี้นะครับก็คือ การเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการแก้ไขสถานการณ์ ในประเทศนะครับเกี่ยวข้องกับช่วงเวลานี้ก็สถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 นะครับก็ให้มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคณะรัฐบาลหรือว่าผู้บริหารประเทศชาตินะครับงานนั้นหนักอยู่แล้วนะครับ งานภาระนี้เป็นเรื่องที่อันตรายเสี่ยงอันตรายมากโดยเฉพาะ เจ้าหน้าที่ที่เป็นฝ่ายของการแพทย์นะครับการพยาบาลต่างๆนั้นการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแล้วก็ในความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนไทยสังคมไทยด้วยนะครับในการที่จะ ให้การร่วมมือในการ แก้ไขสถานการณ์นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการระมัดระวังการสวมแมส ออกนอกสถานที่นะครับหรือว่าการที่จะต้องเชื่อฟังกฎต่างๆที่ทาง ผู้บริหารประเทศนะครับหรือว่าผู้นำได้กำหนดขึ้นนะครับไม่ให้มีคนดื้อรั้นในการที่จะฝ่าฝืนต่างๆซึ่งจะก่อให้เกิดการแพร่ระบาดความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในประเทศในช่วงเวลานี้ แล้วก็ให้เราอธิษฐานอีกอันหนึ่งก็คือใกล้เข้ามาก็คือความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในครอบครัว นะครับก็ ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในครอบครัวเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เป้าหมายต่างๆในครอบครัว การเผชิญสิ่งต่างๆสถานการณ์ที่ยากขึ้นนะครับครอบครัวจะสามารถเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พูดคุยกันพึ่งพาอาศัยในพระเจ้านะครับวางแผนจัดการต่างๆในครอบครัวของเรานะครับมันจะเป็นพ่อแม่ลูกสามีภรรยานะครับซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญ และสุดท้ายเราอยากจะอธิษฐานเผื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในองค์กรคริสตจักรนะครับองค์กรคริสตจักรองค์กรคริสเตียนนะครับในช่วงเวลานี้ ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่มีการประชุมอยู่นะครับเกี่ยวข้องกับ Pre-Congress นะฮะซึ่งก็มีการ ถ่ายทอดนะครับในการสัมมนาซึ่งเป็นประโยชน์นั้นก็ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในองค์กร ของคริสเตียนนะครับหรือว่าคริสตจักรและก็ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในคริสตจักรของเราด้วยนะครับที่เราจะทำพันธกิจร่วมกัน ในคณะของผู้นำผู้บริหารต่างๆนะครับในการพูดคุยกันเรื่องราวต่างๆนะครับการจัดการต่างๆภายในคริสตจักรก็ให้คงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พี่น้องครับความคิดเห็นแตกต่างของมนุษย์เราเนี่ยก็มีความแตกต่างกันนะครับไม่สามารถเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ทุกๆเรื่อง แต่ว่าแม้ว่าเราจะมีความแตกต่างในความคิดนะครับแต่ว่า ขอพระเจ้าช่วยที่จะไม่แตกแยกนะครับที่จะ ตัวใครตัวมันหรือว่า เลิกล้มอะไรต่างๆนะครับโดยที่เอาตัวเองเป็นใหญ่แต่ว่าเราจะให้พระองค์เป็น ศูนย์รวมนะครับเป็น ผู้นำนะครับในทุกๆเรื่องเพื่อจะสามารถคงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และเราก็เชื่อว่าพระสัญญาของพระเจ้านี้จะสำเร็จคือพระเจ้าจะบังคับบัญชาพระพรของพระองค์ชีวิตของเราสามารถที่จะจำเริญขึ้นได้ ก็ฝากพระวจนะของพระเจ้า นะครับพระสัญญาของพระเจ้าในวันนี้นะครับชีวิตที่จะจำเริญเป็นนิจนะครับ และเงื่อนไขอยู่ที่ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันขอพระเจ้าอวยพรนะครับสำหรับพรุ่งนี้เราจะกลับมาพบกันที่จะตามดูว่าพระเจ้านั้นมีคำสัญญาอะไรกับเราอีกสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ